เป็นไงบ้าง
โอ้โห โอ้ย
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 นี่อันนี้พ่อนี่อันนี้พ่อนี่อันนี้พ่อ
แต่หมวกหมวกมันเหมือนมามาด้วยกัน
โอ้คนดีรู้ไหม
มันหมวกผู้หญิงเลย
อะไรมา
สองอันเลยค่ะ
ใส่เสื้อเขาปั๊บนี่เป็นเลยใช่ไหม
รักน้องจะ
เอาถอดหมวกดิ
ชีวิต เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
ใส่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 หมวกสิใส่หมวกสิ
ใส่หมวกสิ ยังอ๋อ เออใส่ด้วย
บุญจันทร์เล่าเนี่ย
ชีวิตบุญจันทร์เนี่ยทุกอย่างนี่แหละ
ได้ลงโอ
เอาไป เอาไปไป
เขา นับตั้งแต่ภาษา
โอ้โห
ลักนี้ออกจากบ้าน
โอ้
ประมาณได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองปีพ่อแม่เอ้ย
ถ้าพี่แปะหันกลับไปจะเจอรักแท้
ได้รักลบมาซ่อน
ย
สีนี้เหรอ
หลายที่หลายสถาน
เอาไปไปใส่ชุดแล้วก็เป็นหมอลำดิ
แต่เมืองเกาะเมืองกาญชลบุรีชลบุรีและพัทยาพัทยาได้ผ่านมาพอแห้ง
แล้ว
แล้วเอาแล้วก็พ่อ
สหายกระบินสาแก้วปาจีน
เจนถ่ายรูปให้แม่หน่อยเจนแม่จะส่งให้พี่
แล้วเรา
พี่เวียวขึ้นนี่น่ะ
ตัวหาทำงาน
หมวกกัน
รับจ้างหาหมุนคนดีอิ่ม
อ่าประเดิมเลย อ๋อไม่ใช่นี่นะหมวก อะไรนี่
อันนี้ก็ได้
หันหน้ามานี่ลูก หันหน้านี่ลูก
เอาดูเลยนะแก้มือผมไหม
รูดรูดรูดซิปก่อน รูดซิป
ไปดูไปดู
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งถ่ายยัง ถ่ายให้หน่อยพี่ไปหันหน้าหน่อยลูก
เอาชุดอะไร
ไม่เจอ
ชุดนี้เหรอ
เจอวัดตัวไป
เอานี่แหละ อันนี้ เอฟ ซี ส่งเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วีค่อยของเจ้ามีไหมประจำตัวเจ้า
ไม่มีไม่มี
เพราะว่าพี่
ก็เอาชุดอย่างนี้แหละมาใส่
พี่ พี่
เป็นไงล่ะพอดี
ถึงตอน
เลย
ถึงตอนเราไปลองชุดกับพี่ไหมไทยเลยเนาะ
โอ้
หันหน้ามาให้น้องถ่ายรูปก่อน
ว่าจึงไหนจะดู
บ้า
ก่อนเมืองกันเมืองหลองเมืองยัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออีกที่นึงสวมกางเกงให้หน่อยถ้ามันถ้ามันหลวมหรือมันพับแม่จะได้เย็บทัน
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่
เหรอ
มันไม่ใช่
โอ้หนักมากเลยว่ะ
กินหอดตอนกูไป
พี่แผงเจ้าหนาขาออกไม่เก็บ
พี่เราใส่อันนี้ทางไหนนะไอ้ซิป
อะไรนะ
ข้างล่างข้างหลังนะ
ซิปหลังซิปหลัง
อย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่ซิปหลัง
ชุดหน้าดิ
ซิปหลังดิพี่ ซิปหลังดิเนี่ยอันนี้มันเตียว
ก่อน
รูดซิปก่อนลูก
อืมลงไป
โอ้ซิปหน้าซิปหน้าใช่เหมือนพี่วีบอกซิปหน้า
เอาเราไปเสียงหมอลำพระเอกหมอลำไหนไหน เป็นพระเอกหมอลำเลย
ตอนยืนอยู่แบบนี้
โอ้ยแต่มวนแต่พี่น้องมานี่
ลูกมันขึ้นไม่ได้
เอาจุดที่บอกก่อนแล้วก็แกะนั้นออกก่อนนั่นน่ะ
พี่วีว่าก้มทำแบบนี้หน่อยได้ไหม
นี้แกะเออนี้ออกก่อน
ก้มทำแบบนี้หน่อย
ก้มทำให้หน่อย
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
อืมธนดล
อ๋อผมขอโทษพี่กูบ้างเนาะยังมาหาเนาะ เองไปหอมแก้มพี่วีลงเฟซได้ไง
เฮ้ย
ถึงไงก็มาเขาอ่ะ
ติดกางเกงผมแล้วครับ
โอ้โห คักแท้คักแท้
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่มันติดกางเกงยีน
หลังจากที่สายเจาะไม่ได้ออกมาร่อนกลางโซเชียลนะครับ สายเจาะสายเจาะเตรียมพร้อมนะครับ สายเจาะนะฮะ
เต็มชุดเร็ว
เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ สายเจาะทีนี้เต็มพร้อม อืม โดนแล้วนะห้องบริเจาะกันนี่
รัดไหม รัดมากไหมถ้าผมใส่นี่คุณรัดมากไหม
อันนี้คือชุดใหม่ใช่ไหมที่ชอบ
ชุดใหม่เลยครับพี่บี
ไม่ได้เช่าพี่ เอฟ ซี อ่ะสวิตเซอร์แลนด์สั่งตัดให้เลย หนูวัดตัวส่งให้
หล่อมาก
เอฟ ซี เขาเอาหันหัน
ที่หอตอนไปร่องกับไอ้ไหมไทยเหรอวะ ขอบคุณนะครับ
อืม
เจ้ายังไงแบน อีบุญจันทร์ มึงทีมกูได้จังไงอีบุญจันทร์มันอีบุญจันทร์อีวาสนาเหรอ
เอาหันหน้าดิหันหน้าเดี๋ยวถ่ายรูป
อีวาสนา มึงทีมกูไปแบบนี้ได้ยังไง
ที่ครอบหัวยังไง
คุณ มึงทีมกูก็ลูกไปแบบนี้ได้ยังไงมึงบ่เสียดายมึงบ่สงสารกูเลยบ่ อันนี้ก็บุญจันทร์ยังไหม แม่น ชีวิตของบุญจันทร์ได้ลงโอ้นางกอดเขา
เอาเหรอ
เอาต้องใส่นั้นก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องใส่อันนี้
อ๋อ
ตั้งอันนี้ไม่ได้
อืม
พันไม่ได้
ไปกอดหน่อยไป กอดหน่อย กอดหน่อย
เห็นใจอ่ะเห็นใจอ่ะกอดหน่อย
กอดหน่อยไปไหมกอดหน่อยเลย อ๋อ
จนชีวิตแทบสิ้น
จับไว้เฉยจับไว้ก่อน
เอาเฮ็ดจังได๋สิบ่หลุดบัด
ต้องใช้คลิป
อ๋อ
แล้วก็ใช้ภาพ
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่
ทำดีๆมันจะล้น
ชีวิตของไหมไทยมันไม่ใช่ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะที่เดินเข้ามาใน
ไม่ไม่ไม่ต้องร้องนางฟ้านางฟ้า
มาลองเลยก่อน
นางฟ้าที่ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะที่เดินเข้ามา นางฟ้าของฉัน
อ๋อ
แตงยูเป็นซูเปอร์แดง
เออ
ไปมากอดหน่อยไป
เอากำปั้นแล้วกำปั้นแล้วกำปั้นแล้วแล้ว
ก็เหรียญกำมาเลยผมสงสัยแล้วแต่แต่ไอเหรียญกำไอมาทีนี้ไอเหรียญกำจริงๆผู้ชายแท้ๆไม่เหรียญกำ
ฮะ แน่แน่
ไอ้ที่ใส่เต็มโยเตะ เตะบอลเลย
เตะบอล เตะบอล
โอ้โห
เอา
หนู
อ่ะอ่ะ
เอานี่เอาสิ
อันนี้เจ้าของที่เขาอยู่สวิตเซอร์แลนด์คนที่ส่งชุดให้
โอ้ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับลูกใส่แล้วเนี่ยเห็นไหมพอดีเลย
ขอบคุณค่ะ
ใส่กระสินบ่อลูกใส่เราเด้อเลย
พี่ปายใส่หัวขึ้นสิใส่ไหม
โอ้ยมา
โอ้
ว่าหนาวบอกเลยว่าใส่เสียกันหนาวเนี่ย
เอาหนังยาง
เอาเบิ้งไปปนี้
เลยว่าใส่แล้วนี่
เมืองกองเมืองการมันเหลือกเลยอะ
นี่มาสิเถีย
กลับกลับกลับด้านกลับด้านมาเบิ้งปนี้เอาไปไป
เย่
ไปใส่แล้วพอดีเลย
ใส่แล้วใส่แล้ว
คักไหลคักไหล
ไม่ใช้หนังยาง
พี่โอไปไหมนี่
ฮะไปไป
เออไปตั้งไปตั้งให้ปลายเบิ้งเจ้า
ฮะ
ทำไมไม่บวกไปอ่ะ
เอาแล้ว
ไม่ชอบบวกเลย
มันรุดรุด
โอ้รู้รู้รู้เอาขอบคุณเราเด็กขอบคุณเลยแล้วกัน
ขอบคุณนะครับเลยขอบคุณครับ ไปใส่พอดีแห้งเดี๋ยวจะใส่ขึ้นคอนเสิร์ตนะครับวันที่สามเด้อต้องไป
อียังนี่เจ้าภาพจีนี่
อันนี้คืออะไรนี่
อีนี่เนี่ย
เข็มขัดบ่
ขอบคุณ
สวยครับ
อย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้ง
จับ
ไม่ใส่จริงเหรอ
มึงอย่าที่วาสนากับกูไปเลยจังไหน
เดี๋ยวมึงซื้ออย่าง
ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวจะใส่มาวันนะคะ
ใส่ใส่ให้หน่อยไปจะได้เอาไปถ่ายโพสต์เร็วไหนๆก็ไหนๆแล้ว
บอกเจ็ด
เนี่ยเจ็บ
เจ็ดเจ็ดเนี่ยเจ็ดหนังสมัยก่อนล่ำเสือเนี่ยเจ็ด
ดีเนาะ
ไปไหนๆก็ไหนๆแล้วถ่ายใส่ให้หน่อย
เอ๊ะ
เออพี่จะถ่ายเป็นโพสต์
เลยเหลือชุดแม่แม่ไม่ได้ลอง
ไม่ยิงสิ
นี่ซื้อหัวมอนในห้องเดียว
จะลองเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลอง
อ๋อมีหัวมอนด้วย
ไม่ต้อง ไม่ต้องงอหมู
กำลังลองชุดนะครับที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะฮะ จริง ๆ แล้วเนี่ย เอฟ ซี ส่งมานานแล้วแหละ
ขอบคุณมากๆ
ไม่รู้ด้วยว่าผมจะจัดทีมหมอลำนะครับ ก็เรียกได้ว่าพอดีกันเลยนะครับ
โอ
ไปไม่เอาบ่ไป
โอเคโอเคขอบคุณมาก
พี่
ลองให้น้อง
พี่พี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมจะได้ถ่ายรูป เอ้า
หัวมีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
ไปแล้ววะ <laughs> บ่ไปเตะฮอดบอลมา
ไม่ไปเตะบอลนี่จะใช้ไฟพวกไหน
อีกชุดหนึ่งมาดู
เอ้าสีม่วงใครอีกอ่ะ
ชุดหนู
ฮะ เอาไม่ใช่จริงหรือเปล่าอ่ะงั้นงั้นขึ้นเวทีด้วยขึ้นเวทีด้วย <laughs> เออขึ้นขึ้นเลยได้ขึ้นเลย เอาไม่เชื่อได้ขึ้นแล้วทีนี้ ขึ้น
เอาเหรียญมุกใจ ลุกหันหน้ามาดิครับ
ใช่ไหม ตอนละเอาคลิปที่เราเสียคลิปลง
เจ้าเยอะตัด เจ้าตัดไฟออกแต่ยังว่าว่าไฟขึ้นลูกบอกว่าให้เอาเสื้อผ้าเพราะว่าเขา
ชุดอะ
ไล่สดอยู่นี่นะ
บ่คืน
บอกเลย
เสียสายเดียวเนี่ย
ยังไง
เรานั้นไปกับพี่ไหมไทยใส่ชุดพี่โอ
แต่งให้ไปให้ผมหน่อย ผมจะได้ถ่ายรูป
เราเรานั้นไปกับพี่ไหมไทยใส่ชุดพี่โอสีขาวแล้วก็ใส่ชุดพี่วีสีไหนพี่โอสีไหน
เดี๋ยวคืนนี้นะครับจะวางบทกับพี่วีแล้วก็พี่โอนะฮะหมอลำของแท้นะครับ หมอลำต้นตำรับจะวางบทกับพี่วี
ใส่ชุดพี่นะ
กับพี่โอนะครับ
เอาเร็ว
เปลี่ยนธีมนะครับ เปลี่ยนธีม ไม่ต้องห่วงนะครับว่าพระเอกกับนางเอกไม่ได้กอดกันได้กอดกันทั้งเรื่องครับ เช่นเดียวกันกับเมื่อคืนยังหนุก
ไป
บอกเนี่ยไม่ได้ถ่ายรูปเอ้า
ไปไปด้วย
จะได้อยู่หรอกจะได้อยู่หรอก
มาใส่ได้อยู่หรอกมาถ่ายรูปเลย
อ่ะถ่ายรูปแป๊บนึง
โอ้
มาถ่าย
อ่ะถ่ายแม่เจนนี่ถ่ายเลยเจนนี่ของของพี่ไลฟ์สดอยู่
พี่ตามีความสามารถไหมลองดู
อันนี้ก็สิล่ำน้ำเขาอ่ะ
เขาให้เขาซื้อมาให้เขาตัดมาให้น้อง
ตอนนี้พี่เจ้าเป็นโปรดิวเซอร์
จะก่อนเด้อ
แม่แม่สามสองหนึ่ง
หนึ่งสอง
อืมจับมือรอดจับมือ
พี่ไปทำอย่างนี้พี่ไปทำอย่างนี้ใช่พี่ไปทำแบบนี้ทำแบบนี้ เออทำแบบนี้ เออทำแบบนี้ ใช่ใส่หน้าอกพี่ต้องทำอย่างนี้พี่ต้องทำอย่างนี้ เออเราจะให้คุณโอบุรีรัมย์นะคะพาสอน
แปลว่าจีบแปลว่ารัก
โอ้ จ้าโดนแล้วโดนแล้ว
ถอดได้กูโอ้ย
งอบอกยังขายของ
โอเค โอเค นะครับ เจอกันพอดีครับสรุปแล้วก็คือชุดที่ทาง เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับ พอดีพอดีเลยของใหม่นะครับ ไม่ต้องเช่าแล้วทีนี้ดีเลยนะครับ เช่าแต่ตัวประกอบ
สบายกระเป๋าเสียแป้งเลย
สบายเลยทีนี้ ขอบคุณครับแล้วส่งให้พี่นะฮะคืนนี้นะครับจะวางบทกับพี่วีแล้วก็พี่โอนะครับ ในเรื่องอะไรนั้นค่อยว่ากันนะครับ เจอกัน
ช่วงนี้อากาศร้อน
ช่วงนี้อากาศร้อน
ปันเปลี่ยนสิเมษา
เปลี่ยนสี
ดูดูไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอามานีสีล่ำซื้ออย่างมานีสีล่ำซื้ออย่าง
สิล้ำมันอยากล้ำเรื่องอันนั้นนะ
ใส่สุดเขาคือคือรถบัสนี่เมื่อหันเนี่ยอยู่ดีๆเด้
นะอยากล้ำไม่ผัดโอ๊ยขอได้นะแกนะหายใจไม่ออกสบายไหม
มันจะเซอร์ไพรส์ไหมนี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
พี่ต่องไปไปซื้อหัวเพิ่มให้น้องอีก
เจ้าต้องไป
พี่แบงค์เพิ่มให้น้องอีกสักจะได้
ได้ได้ได้ให้น้องไง
เอาเพิ่มไปหัว
เอ้าหัวกับมี่อยู่ด้วยเหรอ
หัวอันนี้ก็มีสองอันแล้ว
มีครบแล้ว
มีสองอัน
หัว
ครบมามาครบชุดแล้ว
ก็แล้วแต่
หัวมีสองอัน
แต่เอาแค่นี้ก็ได้
อันนี้อันนี้ครบแล้วเหลือแต่ของพวกเรานี่แหละ
เพื่อนเราจะเป็นหมอลำ
ใคร
เจ้าไปขออนุญาตแล้วก่อนเด้อไปบอกพี่ก่อนเด้อ
ไหน
เอาไปน้ำหน่อย
โอ้ยเออโอเค
ไปบอกแล้วก่อนบอก
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ที่ตัดหมอลำ
มันต้องมันต้องตัดมาขนาดนี้แล้วใช่ไหมแม่เชอ เดี๋ยวฝากบทบทลำให้แม่เชอด้วยเด้อพี่โอ จัดให้เล่าจักก่อนล
เบิ่งก่อนว่าเขารับเรื่อง
อะไรนะ
ำฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเรียงตีมเรื่องเขาก่อนครับ
เรื่องอะไรเรื่องที่คุยกับพี่วี่น่ะโอเคโอเค เจ้าบ่ประชุมน้ำบ่ผมกับพี่วี่จะคุยกันอยู่นี่
คุยกับคุยได้ละ
เออว่าข้าวเดียวฮะ
ลูกกับไปเลยล่ะไปเตะบอลเนี่ย
ไม่เราคุยโครงเรื่องก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยนี่ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ผมไปประชุมบทกับพี่วีก่อนนะครับบ๊ายบายมวนมวนมวนครับ